ายเลยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนค่ะห้องส่ง เดี๋ยวจะส่งกำลังใจแล้วก็ส่งเทคนิคไปให้ สวัสดีนะคะ โอเคนะคะเผื่อ
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่นุชมาแล้วค่ะ
ค่ะเผื่อยังไม่ได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันก่อนนะคะ ชื่อนุชไพลินปิยสารค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะโค้ชเอมมี่มัทุรสอำนาจค่ะ โค้ชที่สวยที่สุดในภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานค่ะ โค้ชเอมมี่ โค้ชบอลลี่ แล้วก็โค้ชพี่มีนค่ะนะคะ เรามีโค้ชคนเดียวกันเกือบหมดเลยเนาะ โอเคนะคะ ก็นะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็จะมาแบ่งปัน ถือว่ามาแบ่งปัน แต่ถ้าใครที่ทำแล้วนะคะ ทำแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เมื่อวานอะเราได้ฟังอะ Legacy Update กันแล้วใช่ไหมคะ เราได้ฟังแล้ว เรารู้สึกยังไงกับนะคะ Legacy Update กับความตื่นเต้นนะคะ ที่แบบบริษัทอะออกโปรมาให้เรา อ่า ตื่นเต้นไหมคะ ทางห้องซูม ทางห้องส่งตื่นเต้นไหมคะ พอเห็นโปรแล้วเราตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่น ตื่นเต้นกันไหม หรือว่าเราเฉยเฉย อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตอบก็ได้ค่ะ ตื่นเต้นหรือเฉยๆนะคะ ส่วนพี่นะคะ พี่จะตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นกับทุกโปรโมชั่นบริษัทเลยนะคะ อ่า นะคะ ก็นะคะ เดี๋ยวนะคะ ยังไงนะคะ จะบอกว่านะคะ วันนี้อาจจะเอามาแบ่งปันก็ได้นะคะ ว่าในสิ่งที่ทำมาเนี่ยค่ะ ว่าเอาความตื่นเต้นน่ะ จากโปรโมชั่นที่บริษัทอะค่ะ จัดให้เราในแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นทริป มาเปลี่ยนเป็นกำไรขายปลีกไหนนะคะ ใครไม่ชอบเที่ยวบ้าง ถ้าใครไม่ชอบเที่ยวนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้านะคะ ไม่ชอบเที่ยวแต่ชอบเงิน อ่า นะคะ โปรโมชั่นนะคะ จะช่วยให้เรา อ่า นะคะ ได้เงินได้กำไรขายปลีก กำไรขายปลีกเนี่ยค่ะ มันจะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงให้เรา ไม่ชอบเที่ยวไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนนะคะ พอทำทริปผ่านแล้วนะคะ เตรียมนะคะ เตรียมคะแนนเลย เตรียมรีบอลเราไว้เลยนะคะ วันที่ สิบห้า นี้นะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มเลย เที่ยวนะคะ เราไม่ไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวอะค่ะ ถ้าเราผ่านทริปแล้ว เราบอกกับบริษัทว่าเราไม่ร่วมทริป อ่า นะคะ ได้ ได้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่อยากให้พวกเราโฟกัสค่ะว่านะคะ อ่า ถ้าเราอะค่ะ ทำธุรกิจ วันนี้ใครคงแบบไม่มาทำธุรกิจแบบทำเล่นๆ หรือว่ามาเอาสังคมนะคะ เออ นะ ก็นะคะ เออ ทุกคนบอกว่าขำกับแม่เปียนะคะ แล้วก็ขำกับ อ่า โค้ชสูไปแล้วนะคะ จะขำกับพี่นุชอีกแล้วนะ ก็นะคะ ก็ถ้าเรานะคะ เรานะคะ เป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้โปรโมชั่น แล้วก็โฟกัสที่บริษัทนะ เราจะเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ธุรกิจของเราเติบโต แล้วเราก็จะมีกำไรขายปลีกด้วย มันไม่ใช่แค่เรานะคะจะผ่านทริปพี่เป็นอีกคนนึงนะคะที่ผ่านทริปท่องเที่ยวกับทางบริษัทนะคะทั้ง อาร์ เอ ทั้ง Signature นะคะแต่วันนี้ค่ะวันที่สิบห้าเนี้ยเป็นงาน Passive ใช่ไหมก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับพวกเราว่าการที่เรานะคะโฟกัสโปรโมชั่นอยากให้พวกเราตื่นเต้นค่ะไม่ตื่นเต้นก็ขอให้ตื่นเต้นนะคะรู้ไหมว่าเดือนที่ผ่านมานะคะเป็นเดือนที่แบบพี่นะคะกอบโกยเงินกอบโกยกำไรเยอะมากนะคะก็คือนะคะโอ้โหนะคะเมื่อกี้สไลด์สไลด์เมื่อกี้นะคะก็คือได้กำไรขายปลีกนะคะเกือบ สองหมื่น นะคะคือแบบ speed สุดๆเลยนะคะเพราะว่าโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็นะคะเราทำยังไงนะคะเราทำยังไงวันที่สิบวันที่แปดนี้นะคะวันอาทิตย์นะคะเราก็กำลังจะไปท่องเที่ยวนะคะทริปเอเชียครูซนะคะกับทางบริษัทอีกซึ่งเป็น อาร์ เอ ทริปนะคะเนี่ยค่ะก็คืออยากจะเอามาแบ่งปันว่าถ้าเห็นตารางเมื่อกี้นะคะเห็นตารางเมื่อกี้ค่ะตารางที่ผ่านทริปนะคะขอย้อนไปนิดนึงนะคะถ้าเป็น Ribbon Max นะคะอ่าเห็นไหมคะ Ribbon เต็มเซตเราจะได้คะแนนหนึ่งแต้มใช่ไหมคะพี่อะค่ะได้ได้แค่ห้าแต้มนะคะแต่พี่จะได้ plus ได้มินิได้ท็อปปิ้งนะคะแล้วก็ได้คะแนนพิเศษกับบริษัทเยอะมากนะคะเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เรานะคะผ่านทริปท่องเที่ยวบางคนนะคะเพื่อนๆในห้องส่งเพื่อนๆในซูมนะคะอาจจะคิดว่าอุ้ยจะไปขายให้ใครวะเซ็ตใหญ่แม่งจะได้ไปไหมทริปนะคะจะบอกว่านะคะมันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะที่นะคะจะเอามาแบ่งปันวันนี้ถ้าใครทำแล้วนะคะทำดีแล้วทำต่อเลยนะคะคือนะคะเรานะคะสามารถเก็บสะสมนะคะเหมือนแม่เปียเหมือนนาโค้ชสุพูดเมื่อกี้นะคะก็คืออ่าท็อปปิ้งก็เก็บได้นะคะ starter ก็ได้นะคะและตอนนี้ค่ะ Ribbon สามนะคะก็มาอีกบริษัทอะ support สุดๆแถมไม่พอมีโปรโมชั่นวันที่สิบห้านี้อีกนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะมีโปรอะไรนะคะเรารีบนะคะส่งให้ลูกค้าซึ่งรายชื่อเราจะต้องเราต้องตอนนี้คือเราต้องมีรายชื่อแล้วนะเรากลับไปเที่ยวแล้วรีบรีบจูนนะคะเอาตัวเองกลับมานะคะเพราะว่าเราต้องการเงินแล้วเนาะอ่าเรานะคะอ่าเราก็จะได้นะคะรายชื่อนะคะรายชื่อเก่านะคะรายชื่อเก่าเราต้องรีบส่งโปรโมชั่นให้แล้วนะแล้วก็รายชื่อใหม่โปรโมชั่นเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ เกิดกระบวนการค้นหาได้ถ้าเราโพสต์ไปบนโลกโซเชียลนะคะเราก็จะ ค้นหาคนนะคะที่กำลังนะคะอ้วนหรือว่าคนกำลังมีปัญหาสุขภาพนะคะอ่าเข้ามาในองค์กรของเราได้หรือนะคะเราจะใช้โปรโมชั่นนะคะติดตามนะคะคนเก่าได้นะคะลูกค้าเก่าเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเราเพราะฉะนั้นรายชื่อสำคัญมากนะคะเรารีบ list รายชื่อไว้เลยนะคะว่าเราจะเอาสินค้าตัวไหนไปตามให้ใครนะคะอ่านะคะแล้วนะคะรายชื่อได้แล้วใช่ไหมคะอ่าสินค้านะคะสามารถตามคนเก่าได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำกำไรกับ นัก สมาชิกเก่าๆก็ได้ด้วยนะขอสไลด์ถัดไปเลยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะแบ่งแบ่งปันไอเดียให้นะคะวันนี้ค่ะถ้านะคะถ้าบริษัทไม่ออกโปรโมชั่นนะพวกเราจะต้องทำโปรเองแต่ต้องอยู่บนนะคะพื้นฐานของจรรยาบรรณ ส่วนพี่นะคะพี่จะเข้านะคะเว็บไซต์ของบริษัทนะคะมันจะมีนะคะหน้าที่เป็นโปรโมชั่นนะคะคือนะคะอ่าหน้าแรกเลยนะคะจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะเราใช้นะคะโปรโมชั่นตัวนั้นค่ะมาทำโปรโมชั่นเองได้นะคะเชื่อไหมเดือนที่ผ่านมา เอฟ บี นะคะไม่มีโปรนะคะอ่าถ้าถ้าประกาศจะไม่มีโปรแต่ในโปรโมชั่นในระบบเรามีโปรนะมีโปรสี่มีโปรสิบนะคะสิบแถมอ่าสิบสิบแถม firming gel อันนั้นบางคนบอกว่าโอ้มันก็เยอะไปเราค่ะทำโปรซอยมาเลยเป็นโปรสี่นะคะจากโปรโมชั่นตรงนี้เลยนะคะแล้วก็นะคะเข้าไปดูค่ะ เข้าไปดูนะคะระบบบ่อยๆค่ะในนั้นนะคะจะมีโปรโมชั่นเยอะมากเราเอามาเล่นได้เยอะมากๆเลยนะคะส่วนพี่นะคะพี่จะใช้แบบนี้นะคะโปรโมชั่นของพี่นะก็คือถ้าเดือนนี้นะยกตัวอย่างให้ดูแค่หนึ่งเซตนะถ้าเดือนนี้โปรโมชั่นจะเป็นนูทิโปออริซ่าแล้วเรากำลังจะเก็บเก็บทิปแต่ไม่รู้ว่าทิปอะไรนะคะอ่าแล้วนะคะเรานะคะใช้โปรโมชั่นส่วนมากพี่จะปล่อยเป็น main trend นะคะ main trend จะเห็นแบบเห็นชัดมากเลยนะคะแต่ก็ต้องดูด้วยเหมือนโค้ชเปียบอกเมื่อกี้ว่าถ้าเรามีออเดอร์จากลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่อะค่ะอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งตื่นเต้นรีบไปซื้อนะคะจดไว้ก่อนนะคะว่านะคะลูกค้าแต่ละคนต้องการสินค้าตัวไหนแล้วเราอะค่ะเปิดเข้าไปในดูระบบค่ะแล้วก็เอามาชนนะคะเอามาชนดูอย่างเซตนี้นะคะเซตนี้ปล่อยง่ายนะคะนูทิโปกับออริซ่าปล่อยง่ายมากค่ะทุกคนโปรโมชั่นถูกมากคุ้มมากนะคะเรารู้แล้วว่าสินค้าไปแก้ปัญหาให้ใครได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ สำหรับนะคะสมาชิกแต่ถ้าขายปลีกนะคะขายปลีกใช่ไหมเราจะขายที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะคะสี่สิบ ซึ่งเป็นราคาควบคุมนะคะเราก็พูดว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะเป็นราคาควบคุมแบบนี้ก็ได้เราต้องเราต้องอ่านตรงนี้ด้วยนะเวลามีประกาศอะไรนะคะเนี่ยค่ะเราก็จัดโปรเลยนะคะแล้วนะคะถ้าเราใช้เมนเทนล่ะเมนเทนนะคะมีลูกค้าสั่งเอสเฟอโรซ่าเราสองกล่องพอดีนะคะรู้สึกว่าตัวตึงแล้วนะคะอยากได้โฟนะคะเราก็เอามาชนกับเซตนี้นะคะลองดูนะคะเดี๋ยวว่าจะจะแบ่งปันให้ดูนะคะถ้าเป็นเมนเทนนะคะถ้าถ้าเรามีออเดอร์นะอ่า Family Healthcare นะคะสามเซตนะคะสามเซตตัวนี้ค่ะเราก็จะขายในราคานะคะถ้าเป็นสมาชิกนะ หนึ่งพั พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คูณสามเซตนะคะ เซตนี้ค่ะก็จะนะคะเป็นเงิน สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แล้วมันจะเหลือนูทิโปอีกหนึ่งกล่องใช่ไหมคะ เรามีลูกค้าเก่าอยู่แล้วทุกคน เราไปตามลูกค้าเก่านะคะ ขายได้อีก เก้าร้อยนะคะ แล้วก็เอสเฟอโรซาของเราค่ะ ถ้าลูกค้าเก่า อันนี้ใน part ของตามลูกค้าเก่าตาม user เก่าก่อนนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาสมาชิกนะ ต้องต้องเป็นสมาชิกเท่านั้นนะ เราถึงขายราคานี้ได้ สามพัน บาทนะคะ แล้วโฟอะค่ะ เก้าร้อยนะคะ แล้วเราสามารถทำโฟ เพราะว่าเดือนก่อนอ่ะมันมีโปรใช่ไหม ใช้นะคะ artwork ตัวนั้นก็ได้ค่ะ บอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ขายในราคา สองพันเจ็ดร้อย เดือนก่อนมัน สองพันหนึ่งร้อย นะ แต่เนี่ยค่ะเราขาย สองพันเจ็ดร้อย ขายในราคาควบคุมเนี่ยค่ะ เซตนี้นะคะเราซื้อนะคะ เก้าพัน แต่เราเอามาแบ่งขายให้กับสมาชิกนะคะของเรานะคะ ก็ หนึ่งหมื่น นะคะ โอ้โห หนึ่ง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทแล้ว เราซื้อ เก้าพัน เราก็ได้กำไรต่อเซตค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เนี่ยค่ะ อันนี้แค่สมาชิกนะ สมาชิกนะ แต่ถ้าเราอะค่ะ เอาไปแบ่งขายปลีกเราโพสต์นะคะ เราไลฟ์นะคะใน TikTok นะคะ หรือว่านะคะ เราโพสต์บนหน้า Facebook Timeline ของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะขายนะคะ พี่จะแบ่งขายอย่างนี้นะคะ ก็คือตัวนะคะ นูทิโปนะ ออริซ่า มันปล่อยง่ายมากค่ะทุกคน ราคาไม่ถึง สองพัน พี่จะขายในราคาควบคุมคือ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็คูณสามไปเลย ก็จะเป็น ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ นะคะ และนูทิโปมันก็จะเหลืออีกกล่องหนึ่งนะ เราก็ขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ อ่า แล้วก็โฟค่ะ โฟเราขายนะคะ สาม เราบอกเลยว่าโปรพุงยุบ อ่า เพราะว่าคนไปกินเทศกาลมาจะอ้วนใช่ไหม โปรพุงยุบค่ะ จัดไปเลยนะคะ สามกล่องราคาพิเศษนะคะ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ ราคา สามพันสี่ร้อยแปดสิบ นะคะ พุงยุบวันละ หนึ่งร้อย กว่าบาทเนี่ยค่ะ คือแบบคอนเทนต์ประมาณเนี้ยค่ะ ยังไงค่ะ คนสนใจแน่นอนนะคะ จัดโปรแบบนี้ค่ะ จัดโปรเองไปเลยนะคะ เซตนี้นะคะ ถ้านะคะล่ำซ้ำแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้านะคะ นูทิโปขายไม่ได้นะคะ ก็เก็บไว้กินค่ะ เอาไว้บูรณะร่างกายเราด้วยนะคะ แต่ถ้าเราขายได้นะ เราจะได้กำไรเซตนี้นะคะ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เอามาแบ่งขายและแต่ไม่พอค่ะ ได้กำไรแล้ว แล้วก็ยังได้แต้ม อาร์ เอ ด้วย อันนี้คือทริคนะคะ ยกตัวอย่างเซตนี้ก่อนนะคะ มันมีเซตอื่นอีกนะคะ เราสามารถนะคะ เอา เอฟ บี เอา โฟ เอา เอสเฟอโรซ่านะคะ มาทำเป็น สาม เอฟ ได้อีกนะคะ เอามาแบ่งขายค่ะ คอร์ส สิบ วันก็ได้นะคะ กำไรดีค่ะทุกคนนะคะ ถ้านะคะ อ่า ใครที่เป็นคนใหม่ยังไม่เข้าใจในการแบ่งขายนะคะ เข้าไม่เข้าใจในการแบ่งขายนะคะ รบกวนนะคะ ปรึกษาโค้ชก่อนนะคะ ของพี่นะคะก็จะนะคะ แบ่งปันไอเดียประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็ยังไงนะคะส่งนะคะ
ค่ะ
คืนให้นะคะโค้ชสู่กับ
ก็ขอหัวใจขอ
ค่ะ
ค่ะ
แปดแปดแปด
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่นุชอืม
ให้โค้ชนุชเลยค่
โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สุดยอดทริคที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงเลยใช่ไหมคะ โอเค
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเนาะก็แสดงว่าเมื่อกี้อะค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องครับชาวหาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในห้องซูมด้วยนะครับอ่ากดหัวใจแปะให้กับโค้ชซูกับโค้ชเปียหน่อยครับ อ่านะครับก็เมื่อกี้ฟังสินค้าของโค้ชสูแล้วก็โค้ชเปียแบบโอ้โหแบบฟังแล้วอยากน่ากินเลยนะแบบน้องสูนี่พูดแบบน้ำไหลไฟดับแบบคนฟังนี่อย่าแบบรีบตะควักเงินซื้อเลยนะเมื่อกี้นี่ นะครับก็จริงๆแล้วก็เทคนิคดีๆจากพี่นุชแล้วก็น้องนัทด้วยนะครับเมื่อกี้เขาแบบให้เทคนิคดีมากในการเก็บทิปถ้าเพื่อนๆลองก๊อปปี้แล้วเรียนแบบทำซ้ำดูนะเดี๋ยวว่าพวกเราเขาจะผ่านทิป อาร์ เอ เยอะมากๆเลยนะครับก็ขออนุญาตก่อนอื่นก็ วันนี้ครับมาเจอกับเบียร์เบียร์จะให้เรื่องของแนวคิดดีๆแล้วก็เรื่องของแรงบันดาลใจนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองก่อนนะครับก็ ชื่อเบียร์นะครับปรมินทร์แซ่หล่อนะครับแล้วก็รหัสคู่นะครับพี่นุชไพลินปิยสารนะครับก็อดีตเป็นพนักงานประจำนะครับสายงานรปภเลยครับเข้ามาทำธุรกิจเลกาซี่เพราะว่าเกิดวิกฤตนะครับตอนนั้นเป็นคนขยันมากนะครับเพราะว่าตั้งแต่เป็นรปภขยันจนผู้จัดการเห็นความสามารถเราครับจนเขาปรับตำแหน่งให้เรามาเป็นผู้ประสานงานกลุ่มลูกค้าก็คือจากดูแลรปภแค่สิบเจ็ดคนล่าสุดที่มาทำเป็นผู้ประสานงานที่ดูแลรปภถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองคนเลยนะครับเยอะมากๆครับแต่ว่างานดีรายได้ดีครับแต่ว่าเรื่องของเวลาไม่ได้ครับทำงานเกือบสิบสองชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีวันหยุด เทศกาลเหมือนเพื่อนๆที่ทำงานประจำที่เป็นโรงงานนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ขยันจนป่วยครับเป็นภูมิแพ้แบบเรื้อรังเลยนะครับก็คือจามทุกวันจามทุกเช้าจามตลอดเวลาครับจนทำให้แบบ เสียบุคลิกภาพนะครับก็ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเลกาซี่เพราะว่าวิกฤตหนี้สินนะครับเพราะว่าเราเป็นคนขยันครับทำนู่นทำนี่ครับนู่นหายเลยแต่หนี้นะครับเป็นหนี้สามแสนกว่าบาทเลยนะครับก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจเลกาซี่โดยเจอรุ่นพี่ในบริษัทก็คือโค้ชเอมี่นะครับขออนุญาตขอบคุณผู้เปิดโอกาสเลยนะครับโค้ชเอมี่มัทุรอำนาจนะครับแล้วก็ผู้ประสานงานนะครับโค้ชเอมี่โค้ชบัลลี่แล้วก็โค้ชมินนะครับขอหัวใจเป็นไปให้กับโค้ชของเบียร์หน่อยนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ทำเลกาซี่มาเข้าปีที่หกแล้วครับก็เดือนกุมภาเดือนหน้านี้ครับเข้าแปดปีเอ้ยเข้าเจ็ดปีพอดีนะครับก็เข้ามาทำธุรกิจเลกาซี่นานมากสองปีแรกก็ปลดหนี้ได้สามแสนเลยนะครับแล้วก็เรางานประจำนะครับมีอิสรภาพทางเวลาก็คือสามารถเราจะงานประจำได้ผ่านทริปท่องเที่ยวกับเลกาซี่ทั้งหมดสิบหกทริปนะครับอ่าเยอะไหมครับ ถ้าอยากเที่ยวเยอะก็ลองฟังแนวคิดเป็นแรงบันดาลใจดีๆนะครับก็ตอนที่เบียร์เข้ามาครับเบียร์เป็นคนนึงไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่ได้พูดเก่งเลยครับเป็นคนขี้อายเลยซ้ำนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่อยากพัฒนาตัวเองด้วยการที่เราครับเรียนไม่สูงเบียร์เป็นคนเรียนแค่จบแค่ม หกครับที่บ้านไม่ได้มีฐานะครับก็ เป็นคนที่ใฝ่รู้และใฝ่เรียนมาตั้งแต่เด็กเลยเพราะอยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตตัวเองครับในวันนั้นครับวันที่เบียร์ตัดสินใจเข้ามาธุรกิจ Legacy เบียร์ก็ถามพี่มีตลอดว่าอย่างเบียร์เนี่ยเรียนจบไม่สูงนะไม่มีประสบการณ์เลยสามารถทำ Legacy ได้ไหมนะพี่มี่บอกเบียร์ว่าแค่ตั้งใจเรียนรู้แล้วก็เลียนแบบทำซ้ำเท่านั้นเองครับในวันนั้นเบียร์เข้ามาเบียร์ก็ตัดสินใจครับไม่เคยขาดเรียนจาก Academy เลยครับตั้งแต่ยุคสมัยออฟไลน์เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเบียร์พักที่บางปะกงนะครับก่อนจะไปเรียนได้อ่าช็อป Legacy นี่อยู่กับพัทยาเลยขับรถเนี่ยไปกลับเกือบหกสิบโลนะครับก็หลังจากเลิกงานแล้วก็ไปเรียน Academy กลับถึงบ้านนี่เกือบตีหนึ่งเลยนะครับก็แล้วก็ตัดจัดจัดเวลาครับ พัฒนาตัวเองด้วยการฟังสื่อในทุกๆวันครับขับรถมาทำงานนะครับก็ต้องฟังสื่อในทุกเช้าจนทำให้เบียร์ครับมีทัศนคติที่แข็งแรงครับก็เลยทำให้เบียร์ครับตั้งแต่ Legacy เกือบเปิดมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเบียร์ไม่หลุดออกจากรอบการเรียนรู้เลยสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเบียร์เป็นคนที่อ่าชอบเข้าไปเรียนรู้ที่แคมป์มากๆเลยเพราะว่างานแคมป์มันเป็นงานหนึ่งที่มันสามารถทำให้เราครับเติบโตได้แบบก้าวกระโดดครับเพราะเบียร์เข้ามาตั้งแต่แคมป์แรกจนปัจจุบันนะครับแคมป์สิบสามเบียร์ก็ยังไม่เคยขาดเรียนแล้วก็เบียร์ไม่เคยเข้าคนเดียวด้วยทุกครั้งที่เบียร์พาเพื่อนใหม่เข้าเรียนครับองค์กรเบียร์จะเริ่มเติบโตขึ้นตลอดจากแคมป์นะครับจากที่ไปคนเดียวครับปัจจุบันมีคนเข้าแคมป์อ่าอย่างน้อย สิบห้าถึงยี่สิบ คนเลยนะครับเพื่อนๆว่าดีไหมครับ ถ้าดีกดเลขหนึ่งมาให้หน่อยนะครับ อ่าโอเคครับก็สิ่งที่เบียร์จะมาพูดเรื่องของก้าวก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองได้ไงเพราะตอนนั้นเบียร์ไม่ได้เก่งไม่ได้กล้าพูด ก่อนที่จะหมดปีที่ผ่านมาเบียร์ก็มานั่งคิดกับตัวเองมานั่งทบทวนว่าอะไรครับที่เบียร์สามารถสร้างคุณค่าให้กับเพื่อนๆในธุรกิจกลุ่ม Giver แล้วก็ Legacy ได้เบียร์ก็มานั่งนึกย้อนครับว่าเบียร์มีความสามารถอะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่เบียร์กลัวที่สุดก็คือการพูดหน้าไมค์หรือพูดหน้ากล้องอย่างนี้นะครับเบียร์เป็นคนหนึ่งที่กลัวมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าไม่กล้าแบบจะมานั่งตั้งกล้องแล้วก็พูดเพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่กลัวและอายสุดนะครับ วันนั้นตัดสินใจว่าถ้าวันนี้ครับเรามีชีวิตอยู่แล้วเราสามารถสร้างคุณค่าได้ครับเบียร์ก็เลยว่าตัดสินใจว่าวันนั้นลองอัดพอดแคสต์ดูนะครับเบียร์ทำพอดแคสต์มาครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่แล้วก็เป็นประมาณปีกว่าๆแต่ว่ามันก็ล้มเลิกไปเพราะว่าเราตอนนั้นเสียงไม่ดีแล้วก็รู้สึกว่าการทำมันไม่ได้ work เท่าไหร่ก็เลยมา ได้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยกลับมาอัดพอดแคสต์ตัวเองก็เคยส่งให้เพื่อนในห้องในห้องไลน์กลุ่มไลน์ของ Legacy หรือว่าฟังแล้วเป็นยังไงบ้างอยากให้เพื่อนลองคอมเมนต์มาฟังกันมาหน่อยครับแล้วก็ การที่ก้าวออกจาก comfort zone ครับเบียร์เป็นคนหนึ่งที่ คิดว่าเสมอว่าถ้าวันนี้ครับเราไม่ออกจากความกลัวเราก็จะไม่ได้ก้าวไปไหนเราก็จะย่ำอยู่กับที่นะครับวันนี้ครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกลัวอะไรครับจงเผชิญและชนกับมันเราจะสามารถเติบโตและก้าวข้ามผ่านมันไปได้ครับวันนี้ครับอย่างเพื่อนครับออกจาก comfort zone ตัวเองนะวันแล้วเราครับจะสามารถเติบโตในธุรกิจ Legacy ได้นะครับอยากฝากเพื่อนๆว่าความพยายามนะครับครั้งที่ร้อยครับมันดีกว่าท้อถอยตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะครับวันนี้ครับธุรกิจ Legacy ไม่ได้ยากครับแต่มันยากที่เราเมื่อไหร่จะเริ่มสักทีนะครับก็สำหรับวันนี้ครับอวยพรให้เพื่อนครับสวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตในธุรกิจ Legacy ทุกคนนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เบียร์ของเราด้วย